สวัสดีครับ ชาวราศีมีนครับ วันนี้จะมาพูดถึงดวงความรักประจำเดือนตุลาคมนะครับสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์คนคุย ความสัมพันธ์งงๆ และคนมีคู่นะครับ ซึ่งราศีมีนนะครับ ก่อนอื่นใดขอเปิดจากเรื่องของคนโสดก่อน ตอนนี้เหงากันบ้างไหมครับ ขออนุญาตเปิดไพ่ของคนโสดในราศีมีนเดือนตุลาคมนะครับ อย่าลืมติดตามพี่บอมนะครับใน YouTube เนาะ Nine of Cups คนเกิดราศีมีนช่วงนี้มีอะไรในใจหรือเปล่าครับ ที่เรารู้สึกเรายังไม่เคลียร์ เรายังรู้สึกว่าเรารักความสุขที่มันเกิดจากตัวเองและคนภายนอกแวดล้อมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสังคมจากเพื่อน หรือว่าความสำเร็จที่เรารู้สึกเรานำพามา เหมือนตอนนี้เราอยู่คนเดียวเราก็รู้สึกมีความสุขหรือเปล่า ตอนนี้เราอยากได้อิสระจากชีวิตนะ คือคนโสดนะครับ ช่วงนี้ถ้าพูดถึงจะมีคนเข้ามา มีนะครับคนเข้ามา แต่ว่าเราอะเปิดใจไม่สุดเท่าไหร่ เหมือนคนเข้ามายังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เนาะ ไม่เป็นไรครับ มองว่าตอนนี้ถ้าคุณมีความสุขอยู่แล้วในชีวิตโสดของคุณนะ จะเป็นชีวิตที่รู้สึกว่ามันอาจจะมีเหงาบ้างแหละ แต่บางทีครับความอยากมีแฟนมันมาเป็นพักๆเนาะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เจอใครสักที แต่ไพ่ขึ้นนะครับว่าถ้าคุณอยากจะมีใครสักคน คุณมีได้นะครับ คุณอาจจะเจอจากสถานที่ท่องเที่ยว งานเฉลิมฉลอง หรือในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนำพาคนมาให้รู้จักก็ได้นะ ถ้าคุณอยากมีใครสักคน คุณลองเปิดใจนะครับ แล้วก็เปิดกว้างๆ เดือนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณกำลังโลดแล่นกับชีวิตของความโสดอยู่ ไม่เป็นไร คุณก็ยังใช้ชีวิตให้เป็นอิสระครับ รักตัวเองให้พอ แล้วจะมีคนรักคุณเข้ามานะครับ แต่มองว่าตอนนี้คุณรักอิสระและรักความเป็นตัวของคุณเองมากๆเลยอ่ะขอให้เพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ครับเขาบอกว่า ในเรื่องของแบบสัญญาณต่างๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ชีวิตของคุณกำลังจะเดินไปข้างหน้าอย่างเฉิดฉายมากๆ แต่ตอนนี้ครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันต้องการความสงบ ฉันต้องการความแบบไม่วุ่นวาย คุณโสดไปก่อนดีกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอะเวลามีคนรักเข้ามาสักคนหนึ่ง หรือคุณได้รักใคร มองว่าคุณจะเต็มที่กับคนคนนั้นมากๆ จนบางครั้งอะครับ คุณขาดความเป็นตัวเอง ไม่เป็นไรครับ เดือนตุลาคมนี้นะครับ ถ้าคุณจะคุยเล่นกรุบกริบเนี่ย ไม่ว่าเลย แต่ว่าถ้าคุณจะไปแบบเอาใครเข้ามาไว้ในใจจริงๆ แล้วก็มองว่าคนคนนั้นน่ะต้องดูเป็นผู้นำของคุณ และต้องดูเป็นคนที่ไม่ทำให้คุณเครียด ไม่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีแฟนแล้วมันหนักกว่าเดิม เช่นนั้นแล้วนะครับ คุณเอาความสบายใจของคุณเป็นหลักดีกว่าครับ ชาวมีนครับ ต่อมานะครับ คนที่มีความสัมพันธ์แบบคนคุย ชาวมีนที่มีความสัมพันธ์แบบคนคุย มีความรู้สึกยังไงบ้างกับคนที่คุณคุยอยู่ครับ คนคุยของชาวมีนนะครับ The Moon ยังรู้สึกว่าโลเลไม่มั่นใจ ยังมีในเรื่องของสิ่งที่รู้สึกว่าแบบมันกังวลอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นในตอนนี้ปัจจุบันอะ from now คือสิบเหรียญ โอ้เลิศนะ ไพ่ขึ้นว่าตอนนี้ครับ ความรักมันเหมือน balance แล้วก็ยังสามารถไปได้มากกว่านี้อีก และในเดือนนี้เหมือนจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้มากกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆนะครับ ถ้าคุณคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วเราก็ขอให้คุณนะครับ ได้กล้านะครับ ที่จะเปิดใจใหม่ๆ อะไรที่รู้สึกว่าอึดอัดอยู่ หรือว่ามันยังค้างคาใจนะครับ คุยกันได้ มองว่าเป็นเรื่องราวที่คุยกันได้นะครับ โอ้ว้าว จะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้คบกันในเดือนตุลาคมนะครับ สำหรับคนที่มีคนคุย ก็ congratulation นะครับ ถ้าใครที่รู้สึกดีกันแล้ว รู้สึกพัฒนาต่อได้ หรือว่าความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะ มองว่าคุณกับเขานะครับ พัฒนากันได้จนเป็นความรักที่ดีเลยแหละครับ ตอนนี้นะครับ ถ้ามันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันคาใจอยู่ หรือรู้สึกยังไม่มั่นใจครับ พยายามเคลียร์ให้จบเนาะ และถ้าตอนนี้นะครับ คุณรู้สึกว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ย มันผ่านเกณฑ์คุณแล้วอะ คุณจัดไปเลย คบไปเลย เพราะว่าดูว่าคนคนนี้ครับ เขาน่าจะผ่าน challenge ของคุณ หรือว่าผ่านในเรื่องของสิ่งดีๆ ไปพร้อมกับคุณนะครับ ในเดือนนี้ ความสัมพันธ์แบบคนคุยของคนเกิดราศีมีน ก็ช่างน่าอิจฉาเหมือนกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้คุณนะครับ ได้โชคดีกับคนรักหรือคู่ของคุณนะครับ จนกลายเป็นความสัมพันธ์แบบแฟนและคนรักจริงๆ และจับมือกันไว้นานๆนะครับ ต่อมาครับ คนที่มีความสัมพันธ์แบบงงๆครับ เหมือนตอนนี้เรามีเป้าหมายเนาะที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนคุณเพิ่งเจ็บมาเลยอะกับในเรื่องของความรักอะหรือคุณไปเอาใครเข้ามาอยู่ในใจแล้วคุณเหมือนแบกเขาไว้หรือเปล่า คนคนนี้ดูมีอิทธิพลต่อตัวคุณมากเหมือนกันนะครับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเซไปฝั่งนึงเลยแหละไม่เป็นไรครับถ้าตอนนี้ครับคุณอยากจะกลับมาเป็นตัวเองหรืออยากจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะครับคุณลองเริ่มต้นใหม่ครับไพ่เดทขึ้นนะครับการ transformation การเปลี่ยนแปลงนะครับมันอยู่ที่ตัวของคุณนะครับว่าคุณจะสามารถเยียวยาในตัวเองมากแค่ไหนไพ่ Hermit ขึ้นนะครับคุณลองทำบุญกับแสงสว่างกลับมาโอโอตัวเองสักหน่อยนึง มองว่าชาวมีนนะครับที่มีความสัมพันธ์แบบงงๆเนี่ยเพราะคุณนะครับไปรู้สึกถึงเขาเยอะไปรู้สึกถึงคนคนหนึ่งที่เขามีอิทธิพลต่อตัวคุณมากอาจจะเป็น love bombing หรือเป็นช่วงโปรโมชั่นในช่วงแรกๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าช่วงแรกมันดีมากแต่ว่าตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป หรือเขาไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าการไม่เหมือนเดิมของเขา แล้วคุณยังรับได้อยู่ คุณไปต่อนะครับ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนไปจนคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอะ ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณลองกลับมารักตัวเองก่อน คุณกลับมาเยียวยาตัวเองสักพักหนึ่ง แล้วคุณจะมีความโชคดีนะครับ ให้ใจตัวเองได้ผ่อนคลาย ให้ใจตัวเองได้เยียวยาใจตัวเองสักพักหนึ่งนะครับ อย่าคิดมากนะครับ ตอนนี้นะครับ มองไว้ซะว่าเป็นกรรมเก่าที่เราจะให้อภัยเขา กรวดน้ำไปเลย ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเยอะแยะมากมายวุ่นวายไปหมด อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วครับ ปล่อยวางครับ จริงๆแล้วนะ มองว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่เราเคยทำมา แต่ไม่เป็นไรครับ ผ่านมาแล้วครับ เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอคนที่ดีกว่านี้ ถ้าใครงงอยู่ในความสัมพันธ์นะครับ ขอให้คุณนะครับ ได้กลับมาอยู่กับตัวเอง คิดไว้ซะว่าเขาแค่ผ่านมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ก็พอครับ อย่าคิดมากนะครับ สู้ๆครับ ต่อมาสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ในคนที่เกิดราศีมีนครับ คนที่มีคู่ในราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างครับ ความสัมพันธ์หวานฉ่ำราบรื่นดีไหม ขอไพ่เปิดคำทำนายหน่อยครับ Nine of Cups Three of Pentacles มองว่าตอนนี้นะครับ คุณกับเขาเนาะ ก็มีการคอนเน็กกันได้อย่างราบรื่นดีนี่นา แต่บางครั้งเหมือนเรานะครับ ยังมีอะไรที่อยู่ในใจ เหมือนมีความต้องการบางอย่างที่อยากให้เขาเปลี่ยนแปลง หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากให้เขาได้ลองทำดูเพื่อเราบ้าง มองว่าตอนนี้คนที่มีคู่นะครับ อาจจะมีความกังวลบ้างนะครับ โอ๊ย ทำไม Hermit ขึ้นในตำแหน่งของปัจจุบันเยอะจังเลยล่ะของราศีมีนน่ะ ตอนนี้ของคนมีคู่นะครับ ไพ่บอกว่าให้เรานะครับ ลองทบทวนในเรื่องของสิ่งที่เราต้องการ ว่าความสัมพันธ์แล้วอ่ะ จริงๆเราคืออะไรที่เราอยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคิดมากไปเอง หรือว่าในจิตที่เรารู้สึกว่ามัน ว้าวุ่นใจ หรือว่าไม่สบายใจ ลองคุยกันนะครับ มองว่าความสัมพันธ์มันมีได้สองมุมมากๆ บางครั้งเช้าเนี่ยดีมากๆเลย แต่พอตกกลางคืนเราคิดมากอีกแล้ว มองว่าแบบตอนเนี้ยครับ มันเป็นความต้องการของคุณกับเขาไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ครับ สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ดีเลยเนี่ย มองว่าแบบเป็นเรื่องของการสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ถ้าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณลองพูดกับเขาดูนะครับ พูดโดยการที่ไม่ใช้อารมณ์ พูดอย่างค่อยๆพูด แล้วก็พูดอย่างแบบเป็นกลางที่สุด โดยที่ไม่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน และความรักของคนมีคู่นะครับ จะผ่านไปได้ด้วยดีจริงๆนะครับ คุณไม่ต้องกังวลครับ สิ่งที่เป็นสิ่งดีๆของคุณ เขายังมองข้อดีในตัวคุณอีกเยอะแยะมากมายครับ ขอให้คุณนะครับ ใช้สิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณมีนะครับ เพื่อผ่านในสิ่งต่างๆกับคู่ของคุณไปได้นะครับ ตอนนี้คุณอาจจะต้องกลับมาเนาะ เพื่อทำให้เรานะครับ ได้มีจิตใจที่เบิกบาน หรืออาจจะแบบนั่งสมาธิ meditation เบาๆก็ได้ครับ หรือกรวดน้ำเบาๆ หรือทำบุญเบาๆก็ได้ สิ่งสิ่งนี้นะครับ จะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบคุณมีสิ่งดีๆเข้ามา มันอาจจะเป็นในช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ที่คู่ของเราเนาะ อาจจะมีความเครียด แล้วเราก็มีความเครียดเองเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ ความรักมันต้องผ่านอะไรเป็นอีกหลายอย่างนะครับ เช่นนั้นนะครับ มองว่าคุณกับคู่ของคุณนะครับ จับมือกันไป ค่อยๆคุยกันไป และสิ่งดีนะครับ จะเกิดขึ้นกับทั้งคู่แน่นอนครับ ขอให้คนที่เกิดในราศีมีนนะครับ ทั้งสี่ความสัมพันธ์นะครับ พบแต่ความโชคดี แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของความรัก ของทั้งสี่ความสัมพันธ์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ โชคดีนะครับ